มาปุ๊บต้องสั่งเมนูนี้นะฮะเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆมาดู อีหมี่ใช่ไหม มาดูอีหมี่ ของร้านอาเล็กราชวงศ์หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เป็น แนะนำร้านนะแล้วก็ คั่วไก่แล้วก็สูตรของการปรุงเส้นนะฮะ นี้มาดู พี่เขียว เชฟเขียวของเรานะฮะ เตรียมอีหมี่ นี่ก็เผากระทะ เผากระทะเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ครับเผากระทะให้ร้อนเต็มที่
อืม นี่ก็เตรียม
ครับก็คือ เส้นที่เพิ่งร่อนไปเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าพวกนี้เส้นพวกนี้จะร่อนใช้วันต่อวันครับ
อืม
วันไม่ใช่วันต่อวันละสักแป๊บเดียวก็ได้ร่อนใหม่นะเพราะว่าเรา
ครับ ขายดีใครมาร้านนี้ต้องสั่งเมนูนี้
ครับผม ครับผม
เมื่อกี้ล่อนปรุงยังไงนะเพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่จะมาเป็นอันเนี้ยมีคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะฮะ แต่ตอนนี้อ่ะพอได้เส้นที่ได้ที่มีรสชาติแล้ว ก็จะมาทำปรุงลงสู่จานนะฮะ เพื่อนๆมาดูกัน อีหมี่ ของอาเล็กราชวงศ์ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นการล่อนเส้น
ก็คือยังร้อนๆอยู่ อันนี้เผื่อว่าลูกค้ามาหลายโต๊ะจะได้ เพิ่มความเร็ว
อืมใช่ครับ
เพราะถ้ามาร่อนใหม่ทุกครั้งเนี่ย
<laughs>
มันก็จะ
นั่งรอไปเถอะ
มันนานเกินนะเดี๋ยวลูกค้าหายเหนื่อย
<laughs> ใช่ครับ แล้วแล้วไอไออันนั้นคะน้าฮ่องกงมาหาในมือ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นคะน้าฮ่องกง
อันนี้อันนี้เมนูอะไรฮะคะน้าฮ่องกง
อ่าเป็นคะน้าน้ำมันหอยครับ
คะน้าน้ำมันหอย
ก็น้ำมันหอยจริงๆก็ จะตีน้ำมันน้ำหอยใส่
อืม
แล้วก็จะใส่แป้งนิดนึงเพื่อ
อ๋อ
ในการให้มัน ไม่เขาเรียกว่าไม่ใสอ่ะ ไม่ใสสองแสงอ่ะ
ครับ นี่นะมาดูการทำงานในครัวของอาเล็กราชวงศ์นะฮะ ด้านหน้าเตาอันนี้หน้าเตาตอนนี้ เตรียมไฟเตรียม เครื่องต่างๆ อ่า เอาละครับเนี่ยฮะ อีหมี่ ล่อนเส้นนะฮะ ที่ แปะกลมของผมหรือเฮียกมลบอกอยากให้ดูนักหนาเนี่ยฮะการล่อนเส้น
ตัวนี้จะเพิ่มความเร็วคือ เริ่มเวลา
อืม
เพื่อความร้อนจะได้ทั่วครับ
ครับ นี่เหมือนกับว่าข้างนอกมันจะกรอบข้างในจะนุ่มเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้
ครับผม แล้วก็ นี่ครับ ก็ เบาไฟลง แล้วก็ ฝานี้อบสักนิดนึงครับเหมือนกับให้มัน
อ่า
ระอุอยู่ข้างในครับ
อันนู้นคะน้าฮ่องกงลงไปละ
เพราะมันจะมาช้าในขั้นตอนนี้ฮะขั้นตอนที่อบเนี่ย
ครับ
อีหมี่คะน้า แป้งหมูทอด
จานหลังรอก่อน
อ่า
เอาชั้นนี้ก่อน
มาเรื่อยๆ
ก็ ลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาหารตัวนี้
<laughs> อ่า
เพราะมันกินได้ทุกเพศทุกวัยนะตัวนี้
ครับ
มันไม่เผ็ดรสชาติไม่จัดจ้านจนเกินไปเขาบอก
คือใครนึกถึงเมนูเนี้ยต้องนึกถึงอาเล็กราชวงศ์อ่ะ มาปุ๊บต้องสั่งเมนูนี้นะฮะเพื่อนๆอืมสวย
เนี่ย หน้ามันเริ่มเกรียมแล้วครับ
อืม
บางคนก็ชอบเกรียมทั้งสองหน้าแต่ข้างในมันก็จะนุ่มอยู่
โอ้
บางคนก็เกรียมด้านเดียว
อืม
นะฮะเรียบร้อยได้แล้วครับ
อ่า
และ
สวยงาม
สาเหตุที่ไม่เอาผักพวกนี้ลงไปด้วยเพราะว่า พอลงไปแล้วมันจะไหม้มันจะดำมันก็ไม่สวย
ใช่ ใช่
และกินไปมันก็ไม่ได้รสชาติอะไร
อืม นี่ทำสองที่เหรอฮะ
ครับอันนี้คือจานนี้ครับจานที่สอง
อ๋อ อ๋ออยู่ที่ว่าจานเล็กจานใหญ่เนอะอันนี้รู้สึกว่าเล็กเล็กลงหน่อย
เล็กลงครับผม
ดูตอนนี้ก็มีการ แต่งจานนะฮะ มาดูแต่งจาน อ่าข้างหน้าก็ต้องมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีแฮมกับไก่ไก่เส้น
ไก่เส้นมีแฮม
รสชาติมันก็จะได้กับพวกแฮมพวกอะไรนี่ด้วยฮะ
อืม ครับ
ถึงใส่เค็มไม่ได้
อืม
เรื่องความเค็มต้องเติมเองครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คือครับอ่าพี่ยกโชว์เลยครับ ก็ทานคู่กันกับอันนี้ใช่ไหมฮะอ่านี่ครับอ่า ขอบคุณครับอ่าไปเสิร์ฟได้
อ๋อพอดีเลยค่ะ
อืม
สวย
อ้าวขายเสื้อให้หน่อยคุณยุ้ย
พอดีเลยยุใส่เบอร์ S ขายเสื้อเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ผ้าดีค่ะ นิ่ม
แหม เอฟ ซี
นี่
กำลังลุ้นนะนึกว่าคุณยุ้ยจะถอดเสื้อตัวตัวในก่อน
คือค่ะ
ได้
<laughs> ใส่ได้พอดีเลยนะ
พอดีอาจจะอันนี้จะติดโบหน่อยๆนะคะ แต่ก็ใส่ได้พอดี
พี่ชยุทธเห็นผมเนี่ยเขาจะบอกว่าผมว่าเป็นคนไม่ปกติ
อืม
เออใส่แล้วหล่อเลย
ทำไมคะ
ไม่
ดูอ่ะยืนคู่กันหน่อย
เสื้อ
อ่า
เสื้อข้างในก็ใส่ เสื้อข้างนอกก็ใส่
<laughs> เท่ระเบิดเลยเห็นไหม
ปิดปิดโบหน่อย
อืม
อืม
แต่แป๊บนึงนะคะ
อืม
โอเค
อ่า
ราคาตัวเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
ถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ถ้าอยากได้ก็
ก็สั่งซื้อใต้คลิป
เข้าไปใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปในกลุ่มไลน์เสื้อโดโด้พาเที่ยว
รู้สึกว่าผ้าดีมากเลยอะนุ่มผ้านุ่มครับ
สวย ผ้านิ่มใส่สบายค่ะ
ครับ
ชอบชอบชอบ
อ่าสนใจเพื่อนๆ
พอดีเลยค่ะยุใส่ไซส์ S
อ่าอ่าโอเคสวย
ติดต่อ
แต่ว่านี่เสื้อตัวในอยู่
กดลิงก์เข้ากลุ่มไลน์นะครับ
<laughs>
สองคนนี้นายแบบนางแบบครับ ประจำช่องโดโด้พาเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อครับ